สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันยามค่ำเนาะ มื้อนี้มาแต่นา ก็มาตัดหญ้าอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง มันหก น้องเจมส์ก็กวาดอยู่นะ <laughs> อ้าว ตัดหญ้าอยู่ทางใน ขี้ฝุ่นเข้าตา โอ้ ลูกชายก็ซอยพี่น้อง ดูคือหยังนี่ อยู่ทางนั้นคุณพ่อตัดหญ้าอยู่เนาะ จ้า ตัดหญ้าทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะ หกเทื่อ มีแต่หญ้า หญ้าคานเนาะพี่น้อง เฮาตัดแล้วก็ขึ้นอีกคือเก่า สบายดีพี่น้องแล้วบ่ลูกหล่ะ เฮ็ดหยังเจ้าน่ะ เจ้าเฮ็ดหยัง กวาดหญ้าไปให้หยัง ให้งัวบ่ เจ้ามีงัวบ่ งัวเจ้าจักโต
ตัวใหญ่สีส้มนั่นแหละ
จักโตลูก
สามโต
โอ้ย <laughs> ห้าโตบ่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งกล้วยเนาะ ปลูกกล้วย ทั้งนี้หญ้า ทั้งนี้หญ้าพันธุ์พี่น้องปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้เพื่อบ่ให้หญ้าคามันขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ตัดให้งัวกิน จ้า กล้วยก็ออกมาออกปลีแล้วจ้า นี่เด้ แค่นี้ ค้ำไว้เซแล้ว นี่เครือนี่เครือบักใหญ่พี่น้อง เห็นบ่ งามๆ นี่ก็ข่าเด้อ ข่า ทางนั้นก็กล้วย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมากหุ่ง หมากหุ่ง หมากหุ่ง ปีต้นนี้สุดเลยนี่ยังบ่ได้มาตัด เดี๋ยวอีกจักสองมื้อยังตัดเนาะ มีแต่เครื่องอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย หกเครือ นี่ก็สวน อันนี้ก็หญ้าพันธุ์เนาะ หมากพริกก็ได้เพี้ยกินพี่น้อง เพี้ยขึ้นหมากพริก เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งหมากหุ่งเนาะ อันนี้กล้วยสุกเขียวเด้อค่ะ มะละกออันนี้ หมากหุ่งเนาะ บ้านเฮาก็ได้ พู้นอยู่ในสวนพวกก็มีพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างเฮือนอีกเนาะ อันนี้บักอื้อเนาะ ยายหนิงปลูก มันงามเนาะพี่น้อง ปลูกบ่เหิงนี่นะ มันออกเครือออกอันนี้เลย ย่านแต่น้องเจมส์แล้วมาเหยียบเอา น้องเคลียร์ปิ่นไปทางไหนก่อน จักน้องเจมส์หรือแม่แล้วเนาะสิเหยียบ ย่างไปย่างมา เบิ่งแน่พี่น้อง หกนี่ สับบ่หวาดบ่ไหวทางนั้น สับไปหลกหญ้าคา หน่อไม้เลี้ยงน้อง กินไปหลายแล้วเนาะ เพิ่นก็ขึ้นเหี่ยวแล้วตัวนี้ กำลังออกก็มีเนาะพี่น้อง มีแต่ตอกินไปแล้วพี่น้อง เพิ่นเริ่ม เพิ่นหยุดออกเนาะ เพิ่นจะออกเป็นผักๆ เนาะพี่น้อง นี่ ก็นี่ อันนี้จ่งไว้เฮ็ดลำเนาะ ลำต้น อันนี้เขาก็ออก โอ้ เห็นได้บ่เนาะ ก่อนนั้นก็ออกเนาะ นี่น้อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทางนี้เนาะ หมากหุ่งเนาะ หญ้าเสียหญ้ามันพี่น้องเอ้ย งัวหม้อไก่กาอยู่นะ ออกไปนาเข้ามาแล้วก็ค่ำ สับมื้อละเล็กละน้อย ก็ยังบ่ทันแปนจ้า มะละกอทางนี้ เป็นเพี้ยพี่น้อง ต้นนี้บ่อยากงามปานใด ต้นนี้ดกดกเด้ จ้า มะละกอ เห็นบ่พี่น้อง ทางหลังห้องน้ำยายหนิง อันนี้นี่เฮือนเพิ่นเนาะ บ่แม่นเฮือนข่อยเด้อตัวนี้ อันนี้ก็หมากนัดเนาะพี่น้อง มาขุดออกทางข้างเฮือนนี่ มีแต่หญ้าคากองบักใหญ่ อันนี้เป็นแดนเนาะพี่น้อง หลักฮั้วเนาะ ทางนั้นดินเพิ่น นี่จ้า อยู่นี่ก็มีเด้อพี่น้อง นี่เด้ ดกเสยปงออกมา ข่อยบักมันเนาะ มันอันนี้ มันกูดพี่น้อง อันเพี้ยขึ้น กูดหยองมาหลองตองแตง มีแต่ต้นกล้วย ต้นหมากหุ่ง ต้นหมากพร้าว หมากสารพัดหมากเนาะ ปลูกหลายหมากเลย เขียวงาม ฝนตกมาใส่หญ้าก็ได้ พ่อใหญ่สิงห์ขับรถผ่าน ทางนี้เป็นหญ้าพันธุ์เนาะ พ่อไอ้เจที่ตัดออกไปให้งัวมื้อนี้ หน้าบ้านยายหนิงจ้า เฮือนกะบ่แล้ว ได้แต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮ็ดเอาเองจนสิตายแล้ว <laughs> ส่ำนี้แหละเนาะ คือสิบ่ได้ตบแต่งอีหยังแหละบัดนี้ พอได้อยู่เนาะ โอ้ย มดกัด พุ้นน้องเจมส์ก็กวาดกวาดกวาด บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ต้นนี่มันเป็นหมากหลายเนาะ มันอยู่ในหัวโพน เฮาหดน้ำบ่ได้ มันก็บ่จับ เดี๋ยวมาเบิ่งกับข้าวกินแลงเนาะพี่น้อง จ้า กับข้าวกะมีหมกหน่อไม้เนาะ มื้อแลงนี่สิกินข้าวกับหมกหน่อไม้ เอาะเห็ดปวกไก่น้อย อันนี้ เอ้ย บ่แม่น อันนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกไก่น้อย ใส่ละเอาะเนาะ บ่แม่นติบข้าวทับแตกบ่ละบ่ ฮะ เอาะนี่ใส่เนาะ เอาอยู่นี่ อันนี้เอาะให้น้องเจมส์ เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกใหญ่ยังบ่ได้ จ้า เมนูมื้อแลงนะ กินกับข้าวเหนียว กินข้าวหลายๆ กินกับหน่อยๆ เนาะพี่น้องบ้านเฮา นะ ท้องฟ้าก็งามงาม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ นี่ เตรียมเครื่อง เตรียมหมากถอกหมากไถเนาะพี่น้อง สิเอารถออกไปไถหูดนาถูตะกร้าไว้เนาะ ใกล้สิตกกล้าแล้วเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาเด้อจ้า บ๊ายบาย